เห็นไหมคะชั้นตามันก็จะชัดขึ้น หน้าก็จะแบ๊วที่สำคัญรอยตีนกาแถวๆเนี้ยก็หายไป แล้วมันเหมือนมันยกหน้าขึ้นไปด้วยอะ
Happy อย่าง Sub Brow เนี่ย happy ตั้งแต่หลังทำแล้วเพราะว่ามันเห็นผลเลย มันไม่เหมือนกับการใช้เลเซอร์หรืออะไรอะค่ะ แล้วก็แผลมันไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้น happy ตั้งแต่เริ่มทำแล้ว
จบปัญหาชั้นตาไม่ชัดด้วยเทคนิค Sub Brow Lift อามีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
5 วันนะคะ happy มากเพราะว่า ไม่บวมเลยไม่เจ็บเลยนะคะแล้วก็นี่ดูสีมองใกล้ๆซูมมาเลยนะคะคือมันแทบไม่เห็นแผลที่คิ้วเลยอะคือมันซ่อนได้แบบงานละเอียดมากนะคะ
ที่ตาเนี่ยหนิงเคยทำมาละเป็นแบบเจาะใช่ไหมคะแล้วก็ผูกปมใช่ไหมแล้วพอเราก็เขาเรียกอะไรอายุเยอะขึ้นเราก็เคยไปทำใหม่อีกรอบหนึ่งเจาะแล้วก็ผูกปมทำ2ครั้งละเอ๊ะแล้วทำไมหนังตามันยังพับอยู่พอหนังตามันพับเสร็จกลายเป็นว่าชั้นตาเราอะ มันก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นไปตามวัยใช่ป่ะพอเราแก่ตัวขึ้นหนังตาเราตกมันก็พับแต่จะทำยังไงให้ชั้นตาเราเท่าเดิมแล้วหนังแล้วเราไม่พับก็คือต้องเก็บเนี่ยค่ะนี่ กรีดตรงเนี่ยค่ะเนี่ยแผลแค่นิดเดียวเอง นี่เพิ่งเสร็จออกมาจากห้องผ่าตัดเลยนะ
อยากจะบอกว่าปัญหาเรื่องตาเป็นปัญหาที่แบบช่างแต่งหน้าบ่นมากบอกว่าเธอพยายามยกตาเธอขึ้นมาแล้วนะเพราะตอนนี้คือตาตกมากแล้วหนังตาตกซึ่งเป็นหมดพออายุมากขึ้นเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะแต่ทีเนี้ยผู้หญิงก็จะเป็นเยอะหน่อยยิ่งเวลายิ้มเนี่ยตาก็คือตกมาอย่างนี้แล้วมันจะดูแก่มากก็เลยต้องปรึกษาคุณหมอค่ะ
ก็อาเองเนี่ยเป็นคนที่หนังตาข้างบนเยอะแล้วก็มันก็ตกลงมาจนมันมาบังวิวของเราความที่อา หนังตาตกมากๆอ่ะมันก็ทำให้ชั้นตาอาก็หายไปด้วยนอกจากที่จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหาตอนแรกใช่ไหมคะของผู้หญิงวัยเลข4นะคะก็ชั้นตามันเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดทำให้เรารู้สึกแบบไม่มั่นใจเพราะว่าด้วยอายุเรามากขึ้นใช่ไหมคะหนังตามันก็หย่อนลงมาตามวัยตามแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรเงี้ยวิธีแก้ก็คือ ตัดหนังตาที่มันห้อยลงมาแล้วก็เย็บซ่อนแผลไว้ที่ใต้คิ้วเขาเรียกว่า Sub Brow Lift ค่ะ
หลายๆคนก็ทักว่าหนิงไปทำอะไรมาดูเด็กลงแล้วก็ happy ค่ะหลายๆคนบอกว่าหน้าหวานขึ้นหน้าดูเด็กลงแล้วก็หน้าไม่ดุ ก็ได้เป็นนางเอกกับเขาสักทีนะคะไม่ต้องเป็นตัวร้ายค่ะ
Sub Brow Lift เรียบร้อยแล้ว 3 เดือนจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ 1 เดือนแล้วไม่มีใครดูออกเลยแค่เห็นตรงแผลเป็นอันนี้พี่ไม่ได้เขียนคิ้วนะคะเดี๋ยวจะขอเช็ดให้ดูไม่ได้เขียนคิ้วเห็นไหมเดี๋ยวจะต่างให้ดูตรงนี้ไม่มีรอยแผลเป็นเลย แทบจะมองไม่เห็นเลยแล้วก็กันคิ้วได้ปกติเลยเพราะว่าคุณหมอทำบริเวณที่เป็นตรงใต้คิ้วพอดีเป๊ะเลยค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ happy มากไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย
ภาพที่อาเห็นโลกมันสดใสขึ้น คืออาไปส่องกระจกดูตัวเองค่ะ ตาของอาค่ะ เห็นชั้นตาชัดเจนขึ้น หน้าตาดูสดใสแบบดูแบ๊วดูสดชื่น จากที่เคยหนังตาตกแล้วแบบดูเศร้าอะค่ะ ดูสดชื่นแล้วก็ดูเด็กลง จบปัญหาชั้นตาไม่ชัด ด้วยเทคนิค Sub Brow Lift อามีความสุขมากๆเลยค่ะ
ผลลัพธ์ก็คือ happy มากค่ะ พร้อมจะบอกต่อทุกคนคือส่วนใหญ่เพื่อนถามว่าเป็นไงเราบอกดีมาก มาทำเลยไม่ต้องคิดเลยหนึ่งคือมันไม่เจ็บ บอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เรื่องของแผลเป็นมองใกล้ๆซูมมาเลยนะคะ คือมันแทบไม่เห็นแผลที่คิ้วเลยอะคือมันซ่อนได้แบบงานละเอียดมากนะคะก็จะบอกว่ามันมองไม่เห็นแผลเลยเนาะมันไม่ช้ำไม่บวมเลยเนาะแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีก็พูดได้เลยว่า happy มากไม่ต้องกังวลเรื่องของความเจ็บปวดนะคะ มั่นใจในผลลัพธ์ที่ได้ว่าออกมาเราต้องสวยขึ้นแน่นอนนะคะ แนะนำโรงพยาบาลศัลยกรรม W ค่ะ